ข้อมูล HUAWEI P ห้าสิบ Series อาจมีรุ่นที่ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด สี่ จี คาดใช้จอ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังพัฒนาร่วมกับ Leica อาจเปิดตัวปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ข้อมูล HUAWEI P ห้าสิบ Series อาจมีรุ่นที่ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด สี่ จี คาดใช้จอ OLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังพัฒนาร่วมกับ Leica อาจเปิดตัวปลายเดือนกรกฎาคมนี้ เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนตระกูล HUAWEI P ห้าสิบ Series ซึ่งก่อนหน้านี้มีภาพ render เผยออกมาให้เห็นดีไซน์กล้องหลังที่เปลี่ยนไปครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่า HUAWEI P ห้าสิบ Series อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของชิปประมวลผลอีกด้วยครับ โดยแหล่งข่าวแห่งหนึ่งครับจากประเทศจีนเผยว่า Qualcomm มีแผนที่จะเปิดตัวชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด เวอร์ชันที่รองรับ สี่ จี โดยคุณสมบัติโดยรวมคาดว่าจะเหมือนกับ Snapdragon แปดแปดแปด ห้า จี ที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันแทบทุกอย่างเลยครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ได้ใช้งาน Snapdragon แปดแปดแปด สี่ จี นั่นก็คือ HUAWEI P ห้าสิบ Series ที่มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งถ้าข้อมูลที่เผยมานี้เป็นจริง ก็เป็นไปได้ว่าชิป Snapdragon แปดแปดแปด สี่ จี จะถูกนำไปใช้งานกับ HUAWEI P ห้าสิบ Series บางรุ่นเท่านั้นครับ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่า HUAWEI P ห้าสิบ Series จะได้ใช้งานชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน หรือ Kirin เก้าพัน อี ด้วยครับ ส่วนสเปคที่เหลือคาดว่าจะมีหน้าจอ OLED แบบ สิบ บิต พร้อมด้วยค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลังที่พัฒนาร่วมกับ Leica อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ